ยวกันค่ะ นางภูริตาสิริปรุอายุ ห้าสิบสาม ปี เป็นประธานอสมหมู่ที่สิบ บ้านหนองแหน ตำบลทานประสาท อำเภอโนนสูงนะคะ บอกว่า สองสาม วันที่ผ่านมาในพื้นที่อากาศหนาวเย็นติดต่อกันค่ะ โดยเฉพาะตอนกลางคืน ลมพัดแรงแล้วก็น้ำค้างลง ทำให้ผู้สูงอายุและเด็กเล็กเสี่ยงเจ็บป่วยได้ง่าย บางครอบครัวต้องยอมรับว่าเขาไม่มีผ้าห่มกันหนาว หรืออาจจะมีแต่มีไม่พอคือมันไม่ไหวแล้วทั้งสวมใส่เสื้อกันหนาวแล้วห่มผ้าห่มแล้วไม่พอนะคะ ก็ต้องมานั่งตากแดดกันคลายหนาว ก็ช่วยไปได้บ้าง ป้องกันการเจ็บป่วยกันไว้ก่อนนะคะ ปีที่ผ่านมาสภาพอากาศไม่ได้หนาวเย็นเหมือนปีนี้ค่ะ ชาวบ้านก็เลยไม่ได้หาเตรียมเสื้อผ้ากันหนาวกันเอาไว้นะคะ บางส่วนก็เลยต้องไปหาซื้อกัน แต่ว่ายังมีไม่น้อยที่เจอกับภาวะขาดแคลนเครื่องนุ่มห่มกันหนาวอยู่ในเวลานี้ค่ะ
ครับขณะที่คุณยายสงวนสิริปรุนะครับ คุณยายเนี่ยอายุ เก้าสิบสาม ปีแล้วนะฮะ
โอ้โห
เป็นชาวบ้านใหม่เกษมครับที่ตำบลทานประสาทอำเภอโนนสูงเขาเผยเคล็ดลับการมีอายุยืนแล้วก็วิธีคลายหนาวให้กับลูกๆหลานๆครับให้นำไปใช้ในช่วงที่สภาพอากาศหนาวเย็นลดลงอย่างรวดเร็วในช่วงนี้ว่าจะต้องใช้วิธีการนั่งตากแดดบนแคร่หน้าบ้านทุกๆวันครับเพราะว่านอกจากจะได้รับวิตามินอีจากแสงแดดยามเช้าแล้ว ยังทำให้ร่างกายอบอุ่นขึ้นด้วย จึงแข็งแรงไม่ค่อยจะเจ็บป่วยในช่วงของฤดูหนาวเหมือนกับผู้สูงอายุหลายๆคนนะฮะแล้วก็อีกเทคนิคที่สำคัญครับที่ช่วยคลายความหนาวได้ก็คือนี่ฮะ คุณวิสาวันวิสาลองไปใช้ดู
ค่ะ
ร้องเพลงทุกๆวัน
อ๋อ ให้ร่างกายขยับ
เออแล้วร้องเพลงเนี่ยคือว่าต้องร้องหลังรับประทานอาหารเช้าเสร็จด้วย แล้วเพลงที่ชอบร้องครับคือเพลงรักน้องพร
อ๋อ
ของศิลปินสดใสรุ่งโพธิ์ทองโอ้จะบอกงี้เนี่ย
สักท่อนสิคะ คุณธีรเดช
พรใช่ไหม
ใช่ พรจ๋าพร
อ๋อพรจาพรนะฮะบอกว่าโอ้เพลงนี้ คุณยายเนี่ยชอบมากนะครับแล้วก็จะร้องให้เพื่อนบ้านฟังทุกวันทำให้สุขภาพดีอารมณ์ดีไม่ค่อยเจ็บค่อยป่วยเท่าไหร่นะครับนับว่าเป็นเทคนิคการดูแลสุขภาพในช่วงอากาศแปรปรวนที่ได้ผลดีอีกวิธีหนึ่งโอ้ดูแล้วคุณยายนี่อารมณ์ดีนะฮะ
เคล็ดลับของคนอายุยืนคือดูแลสุขภาพกายแล้วก็ดูแลสุขภาพ
เออ